คิมเบอร์ลี่เผยโมเมนต์หวานอวยพรวันเกิดหมาก มีผู้ชายน้อยคนจะทำแบบนี้ คบหาดูใจกันมานานเป็นเวลา 9 ปีแล้วค่ะสำหรับอดีตคู่จิ้นที่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคู่จริงแล้ว อย่างคู่รักซุปตาร์หมากปริญ สุภารัตน์กับคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริ และหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่อยู่นั้น จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ อย่างล่าสุดนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดหมากคิมเบอร์ลี่เลยโพสต์ทั้งภาพและคลิปโมเมนต์สุดน่ารักของหมาก ไม่ว่าจะเป็นก้มลงผูกเชือกรองเท้า อ่านหนังสือให้ฟังและหนีบผมให้ บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Happy birthday my everything you are proof that perfect does exist @หมากปริญ 1903 2022 ทางช่องของเราขอให้หนุ่มหมากมีความสุขมากๆนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ